สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเต้นจอมยุทธกินแซ่บอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวเต้นได้ซอยจุ๊พี่น้องซอยแล้วก็จุจุไว้ <laughs> เมนูอย่าปากพี่น้องมามื้อนี้บ่าวเต้นได้นี่พี่น้องเบิ่งอันนี้ มันบักพร้าวพี่น้อง มันบักพร้าวแก่นๆงามๆเลยสดๆเลยพี่น้องเนื้อเสือกับตับหวานนี่หวานตับหวานตอนใหญ่ๆเลยมาพี่น้อง กับผักแกล้มเฮาก็โอ้มีหลายอย่างบักแตงบักผักหอมผักกาดผักสลัดพี่น้อง กับแจ่วนี่พี่น้องพระเอกของเฮาแจ่วข้นๆอั่วตั้วมาพี่น้อง ใส่มันบักพร้าวก่อนเลยพี่น้องนี่อืมเป็นตาพลอยดีแท้เนาะเนื้อเสืออืมเนื้อเสือพลอยๆเลยพี่น้องอืมอืมแซ่บๆซดเอาพี่น้องไม่ค่อยสะใจอืมอืมขอบผักหอมอืมข้าวเหนียวจ้ำแจ่วครับอืมอืมแจ่วขมอำลำอืมตับหวานตอนใหญ่ๆอืมโอ้บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องอืมคือแซ่บแท้บัดนี้อืมซูชิตับหวานพี่น้องเห็นเลยอืมอืมอืมพริกหวาน อืม แซ่บมากพี่น้อง อืม เนื้อเสือบายเขาพี่น้อง จ้ำแจ่วขมอ่ำหล่ำ อืม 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 สุดยอด อืม ตับมันหวาน เนื้อเสือเฮา ใหม่ๆยังอุ่นๆอยู่ อืม เนื้อมันแซ่บ อืม ซูชิเสือ <laughs> อืม ตำผักใส่ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ตับบายเขาอีกก่อนนะพี่น้อง เนี่ย บายจั่งซี้เลย โอ้ ขาดอย่างเดียวพี่น้อง ขาดแนวแก้คาว อืม อืม เนื้องามๆเลย อืม เอาจั่งซี้เลยพี่น้อง สองสหายมาพ้อกัน ลองเบิ่งดูล่ะ อืม อ้าย แจ่วเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งขม <laughs> เอา ค่อยสะใจพี่น้อง เอาจั่งซี้เลย ตับหวานกับมันบักพร้าว ลงท้องบ่าวเต้นพี่น้อง อื้อหือ เอาพี่น้อง คำสุดท้าย คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่าล่ะครับบ่าวเต้นจะขอตัวลาไปก่อน จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเต้นจอมยุทธกินแซ่บคือเก่าเด้อพี่น้อง มาพี่น้อง คำสุดท้ายก่อน บ่าวเต้นขอลา อื้อหือ